ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดี อย่าลืมเด้อกด subscribe อยากเป็นยูทูบเบอร์คุณก็ทำได้ซอยกันกดเข้ามา สิได้พามามวน
ครับก็สบายดีครับมิตรรักแฟนรายการที่เคารพรักสู่ผู้สุคนครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ค้าน้ำนวลน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนสู้ผู้หายใหญ่นั่นล่ะกะมาพบมาพ้อกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับขอบคุณพี่น้องทางประเทศไทยแน่ทางประเทศลาวแน่ทางประเทศเขมรแน่ทางประเทศ พม่าแน่และก็มาเลเซียแน่ครับผมกะขอบคุณหลายๆขอบคุณที่ติดตามแล้วอืมบ่กดติดบ่กดไลค์กดแชร์ให้ <laughs> เอาเอา <coughs> ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณผู้ที่คอยให้การสนับสนุนรายการครับพี่น้องกะอ่ามีหลายสิ่งหลายแนวที่อ่า ฝากขอบคุณไปฮอดพี่ฮอดน้องสุขุสุขคนนั่นล่ะครับพี่น้อง ครับผมกะมื้อนี้มีแนวมาฝากครับพี่น้องเพิ่นว่าจั่งซี้ตัวเพิ่นว่าอ่าพุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังข้าวของไหลมาเทมา อายุวันโนสุขังพลัง มีตังมีตัง มีตังพะนะเออเอาก็โอเคครับผม <laughs> กะอืมมัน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 เป็น คำเว้าที่ตื่นเช้าขึ้นมาครับพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมา พูดอะไรออกไปบ้างกะว่าพุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังข้าวของ ไหลมาเทมาอายุวันโนสุขังพลัง มีตังมีตัง มีตัง ครับผมเอากะขอบคุณในหลายๆครับผมข้าสาคาถาเจริญพวก โภคทรัพย์ครับงอกงามครับพี่น้อง สิริง มา มามะ อัตตโน สันติกัง อาคัจฉันติง นิวาเรตุ นวัตตติ นิจจังทะนัง ลาภังอาคัจเฉยะ อันนี้เป็นคาถา เจริญโภคทรัพย์งอกงามครับผม ครับผมเอากระฝากขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนนั่นแหละที่ค่อยติดตามรับฟังรายการครับพี่น้องกามือนี้ก็คือสีเอาเอาไว้พอเป็นคลิปครับพี่น้องไว้พอเป็นคลิปคลิปกะพ่อที่สิได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งเท่าไหร่เพิ่นกะพี่น้องกะอย่าลืมเด้อพี่น้องกะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมนู่นแน่กะ สมาร์ทสินทร สมาร์ทเบอร์ไวสินทรและก็ สมาร์ทสินทรครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ